มึง มึงต้องตาย มึงเอาอะไรไปกินไปมึงไม่ตายง่ายนะ กูตายเอง เมือง มึงรู้จักกูดีแล้ว
เขาก็มีการปรับให้แล้วเด็ก
นะ
เราแค่กดข้างล่างแต่เราไม่ไม่รู้ฉันไม่ได้รู้
อะไรบัว บอสไม่โคตรกาก มึงไม่หลอดกระบองมาหามาลัยของกูหรอก อีกสามนาทีแล้วก็สิบสิบสอง
อันนี้คือกระต่ายเสียงของกระต่ายทั้งหลายเสียง ของกูตั้งหาก
เออกูตาย อะไรมึงเล่นเกมไอ้นี่มันมันใช้โปร มึงเล่นเกมรู้ มันมีด้วย กูจะไปเล่น โอ้โห เอ้ยมึงเป็นกดขาเลย ตัวหน้าคน
เข้าไปอยู่ในนั้นอ่ะ
อะไรล่ะ
เข้าไปอยู่ใน
มันอยู่ไม่ได้ มันคือตัวปัญหาที่สุดนะ ไอ อาร์ พี จี เออเออเออไอปาสุก้า อาร์พีจีกินไปมึง ไม่เอา เออกูโดนไอ้สไนยิงหัวตายไอ้เวรเด้ย มึงไปทำอะไรตรงนั้นอ่ะ โอ้โห เฮ้ยนี่กูใช้โปรไอ้ที่แม่งไม่ตายกูตายกูไม่ได้หาเรื่องมันเลย ก็คือ สรุปเราห้ามไปยุ่งกับมันนะเพื่อน เราต้องเต้นให้มันดู จริงด้วยว่ามันใช้โปร แล้วเพื่อนเราก็ใช้ด้วยมันด้วย กูตายอีกแล้วอ่ะไอตัวปัญหา
เมื่อกี้มันได้เสียงเด็กในเพลงนี้ไหม
เออ เอง เองห้ามไปยุ่งกับไอ้พวกโปรอันนี้นะเองมันโหดมาก ดูนะมันยิงตรงไหนอ่ะใครก็ตายหมดอ่ะ กูยังไม่อยากตาย กูยังไม่อยากตายเองดูมันยิงนะไอ้เพื่อนเขาตายอีกแล้ว
ไม่อะไม่ใช่กองมันยืนรัวอยู่
เออ อาร์ พี จี เรา มันใช้โปร ลูกกระสุนเยอะขนาดนี้ ปะลาปะปาปะลิปาลี
ร้องผิดหรือเปล่าคะ
นี่คือเสียง มีหนานี้ด้วยเนาะดิ กูไปเล่นเกมอันนั้นดีกว่าดูที่บอยอีกอันหนึ่ง เอยดูนี่นะ ดูที่บอยตรงอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วทำไมอีกอันมันมาเกี่ยวด้วย อันนี้มันเป็นปู ตังเขาเป็นล้านๆอ่ะ นี่คือโปของเขา
เฮ้ยวินพิมพ์ดูสิ
ให้วิ่งเร็วมัน เก้าสิบเก้าพัน เก้า จะวิ่งเท่านี้ เอ้ยได้เห็นตังเขาไหมตังเขาเยอะไหม เก้าล้าน
เห็นแบบเพลงแบบแบบคนลุก
อ๋อเออแต่เลือดกูไม่ ลดไงล่ะ กูจะฆ่ามึงมึงจะไปไหนเนี่ยกูมีปืนนะ คิดกูไม่มีปืนอ่ะ ตังกูเอาตังกูไปกินเอาไป กูไม่กลัวเลยหรอก ตังกูไม่จำกัดแล้ว ไม่จำกัดบ้าเลยตังก็ลดอยู่เนี่ย แต่ละห้าเอาไปเลยเพื่อนเอาไปฉันให้ตัง เอาไปเอาไปให้หมด เอาตังไป เอาตังไป เขาแค่ให้ตังพวกมันอ่ะพวกมึงก็ตายตายกันละ เออ นี่ตังเขาเยอะไหม นี่ วิธีแก้ปัญหาไม่ตังมันติดดาวก็คือนี่เว้ยหายไปเลย ดาว ถ้าไม่เชื่อก็ กูมี อาร์ พี จี เว้ยมึงไปตรงห่วง
เมื่อกี้เขาเกลียดไอ้โฆษณามาทำให้เพลงมันดับอ่ะ
กินเอ็งดูสิขนาดรถมันจะระเบิดแล้วเนี่ยไม่มีติดดาวเลยเออกูตาย เล่นด่านด้วยกันไหมไม่รู้มันมาอย่างอ่ะ แต่ อาร์ พี จี มันไม่ได้จำกัดด้วย
มันเด้งออกอ่ะ
เดี๋ยวไปดูสิ ทำไมเองแดงจังวะ ไอไปดูซิดูฟุตบอลมาอย่าง
ครับ ไม่ได้เกมเขามาแล้ว
โอเคเขาออกจาก
แล้วเขาก็อันนี้มันไปทำมาเป็นหน้าปกได้นะ
เขารู้แล้วนะเขา เขาเห็นแล้วอ่ะแต่เขาไม่อยากโหลดเพราะมันไม่ได้เลย
เขาจะระบาย
อ๋อเขาเข้ามาในเกมแล้ว เกมเดิม
ถ้าตรงนี้ทอง
เองอนุญาตกดอนุญาต กดอ่ะเขากดอ่ะ
เดี๋ยวเด้ ไม่ต้องไปอยู่ในนี้ และคุณก็จะไม่เห็นเขาอีก อะไรเนี่ย เอ็งทำบ้านเหรอ
อ่ะเขาจะให้เขียนชื่อเขาไป ปะเนื้อเขาขอรอก่อน เอ็งรอก่อนนะ เอ็ง โอเคเขาจะบอกชื่อเอ็งกดไปที่ตรงนี้ ดี
นี่
เฮ้อตรงนี้เห็นมันเนี่ยมาตรงเนี้ย
นะ
เขียนอังกฤษ
อังกฤษตรงนี้
นี่บ้าเอ้ย
ไม่รู้
ไหนดี อยู่ตรงไหนว่าตัวดี
เขาหายไปทางไหน
นี่ดีแล้วก็เดี๋ยวนะ เองต้องเดี๋ยวนะ เองก็เลือกอันนี้ดูสิ ดี ดี ดี
เขาจะสร้างบ้านแล้วแล้วกัน
เค
เขาจะได้ไม่โดน
เค
เขาจะได้ไม่ต้องดูน้อง